สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการส่งรูปใน LINE ให้คมชัดเหมือนต้นฉบับ วิธีการทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เราเข้า LINE ก่อนนะคะ จากนั้นให้กดเมนู Home แล้วให้กดไอคอน Setting ที่เป็นรูปฟันเฟืองด้านบนขวามือนะคะ พอเข้าไปใน Setting ให้เราเลื่อนลงมาจนกระทั่งเจอคำว่า Photo and Video ให้คลิกเข้าไปเลยค่ะ เราจะเจอเมนู Send Photo Quality ตรงนี้ปกติมันจะเลือกไว้อยู่ที่ Standard ให้เราคลิกเข้าไปนะคะ ตอนแรกเครื่องหมายติ๊กถูกเนี่ยมันจะอยู่ที่ Standard ให้เราเปลี่ยนมาเป็นคำว่า High นะคะ ให้มาติ๊กถูกที่ High ค่ะ นี่ก็เป็นการตั้งค่าความละเอียดของรูปนะคะทำให้รูปที่เราส่งเข้าไปใน LINE เนี่ยมีความคมชัดมากขึ้นค่ะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมต้องการให้ภาพที่ส่งไปในแอป LINE มีความคมชัด ก็สามารถทำตามวิธีการข้างต้นได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ